สวัสดีครับ รายการซื้อมาซ่อมนะครับ ผมจอห์นวินเทจ เชื่อไหมครับ อันนี้คือเครื่องดนตรีนะครับเขาเรียกว่า sound module นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักแล้วก็เขาอาจจะเลิกใช้กันไปแล้วล่ะ ไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ มันก็คือมันคือคีย์บอร์ดนะ แต่คือคีย์บอร์ดที่มันมีแต่เสียงอยู่ข้างใน มันไม่มีคีย์นะครับ เราต้องอาศัยการต่อ MIDI เข้ากับคีย์บอร์ด พวกนี้นะคีย์บอร์ดแบบเนี้ย คีย์บอร์ดอะไรก็ได้ที่มันมีพอร์ต MIDI นะครับ เนี่ย มันมีรูอยู่ตรงนี้ นะครับ พ่วงมันเข้าไปนะครับ ก็ เสียงหลายๆรุ่นนะครับ แต่ละยี่ห้อมันก็จะทำมาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะก๊อปจากเวอร์ชันคีย์บอร์ดของพวกคีย์บอร์ดแบบว่ารุ่น top ๆให้มันอยู่ในนี้นะครับเขาเหมาะสำหรับการทำเพลงมากกว่าการเล่นสด แต่ว่าความจริงการเล่นสดเราโดยโดยใช้ตัวเนี้ย มันก็โอเคอยู่นะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเสียงทันนะครับ พูดถึงตัวนี้แล้วกัน Roland Sonic Cell มันออกมาตอนปี สองพันเจ็ด นะครับ นี่กี่ปีมาแล้ว สิบแปด ปีแล้วนะครับ ก็สเปคของมันนะครับ จริงๆไปอ่านเอาก็ได้ แต่ว่าผมพูดพูดคร่าวๆแล้วกันก็คือว่า มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด polyphony นะครับ ถือว่าเพียงพอนะสำหรับสมัยนี้ แล้วก็แบ่ง part ได้นะครับ คือ มีเสียงอะไรของมันก็ก็อัดแน่นมากๆนะครับ ก็คือ แต่งเพิ่มได้โดยต่อคอม แต่งในคอมก็ได้นะครับ ใส่การ์ด เอส อาร์ เอ็กซ์ ก็ได้ การ์ด เอส อาร์ เอ็กซ์ ก็คือการ์ดของ Roland ที่เพิ่มเสียงนะครับ จะมีเสียงอื่นๆนะครับ ใส่ได้สองใบนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่การ์ดเสียงเปียโนอยู่ข้างในนะครับในตอนนี้ แล้วก็ไอ้เครื่องเนี้ยเป็น sound card ในการอัดเพลงอัดเสียง ได้ด้วยนะครับ คือมันมีอ่าเป็น audio interface นะครับ ซึ่งใช้งานได้ด้วย ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ แต่เสียงก็อาจจะแบบติดแบบหนาๆหน่อยนึงติดความแบบ วินเทจหน่อยนึงไม่ได้เคลียร์แบบสมัยนี้นะครับ แล้วก็มี input ด้วยนะ input ก็คือ เราเสียบกีตาร์เราเสียบอะไรเข้าไปก็ได้นะครับ คือบางบางบางทีนะเราไปเล่นนะครับแจ็คไม่พอรูแจ็คไม่พอนะครับ มีมือกีตาร์อยากมาแจมแต่ channel มันเต็ม เราบอกไอ้มือกีตาร์เฮ้ยเอาแจ็คมาเสียบอันนี้ก็ได้ เออมันก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะเอฟเฟกต์ตัวนี้ก็มีค่อนข้างเนี่ยครอบคลุมนะครับ ในการทำเพลงในการอ่าเนรมิตเสียงต่างๆครบเครื่องมาก นอกนั้นก็จะมี option อะไรกัน ใส่ ยู เอส บี ได้ จริงๆ เดี๋ยวนี้ก็ทำได้หมดแล้วนะครับ แต่สมัยนู้นก็คือมันมีมันก็ว้าวแล้วนะนะครับอ่ะ Sonic Cell ออกมาใหม่ๆก็ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ อันนี้ผมซื้อมาแล้วก็ พังไปละเครื่องหนึ่งนะครับ จริงๆก็จะซื้อเครื่องใหม่แหละแต่คิดไปคิดมา มันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆ ผมก็เลย หา รุ่นเดิมนะครับ Sonic Cell ตามเน็ต แล้วก็ซื้อมาใช้นะครับ work ครับ ถือว่า work แต่แล้วแต่คนชอบ เดี๋ยวมาดูเสียงกันดีกว่าว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ย จะได้พังอีกรอบ มาฟังเสียงกันครับของไอ้ Roland Sonic Cell นะครับว่า ทุกวันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบห้า ที่เราถ่ายทำกัน นะครับผ่านมากี่ปีแล้วจากที่มันผลิต สิบเจ็ด สิบแปด ปีแล้วเพราะว่าตัวนี้มันออกจากปี สองพันเจ็ด ใช่ไหม มาดูกันว่าเสียงอ่ะมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเริ่มจากเสียง อะคูสติกเปียโนก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือผมจะเอาเสียงเปียโนที่มันเป็นแบบเปียโนในตัวเครื่องของมัน นะครับไม่ได้ซื้อการ์ดเพิ่มนะเป็นเปียโนของมันเลย เสียงเปียโนตัวนี้มันก็จะมาจากไอ้ Roland อาร์ ดี เจ็ดร้อย เอส เอ็กซ์ นะครับ เขาเอายกมาเลย เสียงมันก็จะ กุ้งกิ้งนิดนึงจะไม่มีความหนาเท่าไหร่ แล้วก็มีอีกเสียงหนึ่งที่เขายกมาจาก Roland Phantom X อ่าเสียงอย่างนี้นะครับ เอามาจาก Roland Phantom X นะครับ เป็นแบบพวกคีย์บอร์ดรุ่นใหญ่ของ Roland ในสมัยนู้นอะนะ อ่ะ Phantom X นะครับ แล้วก็ยังมีเสียงอะคูสติกเปียโนหลายๆอันนะครับ ที่แบบว่าเรา ใช้กัน จริงๆมันก็ไม่ค่อยต่างกันหรอกนะ อ่าอย่างจะมีเสียงอย่างพวก เปียโนโบราณสมัยพวก Korg เอ็ม วัน นะเสียงเปียโนยุคเก้าสิบ เสียงมันจะแบบห่วยๆหน่อยนึง อ่ะเสียงมันจะโบราณกว่าเมื่อกี้นะครับ แต่ทีนี้เรามาฟังเสียงอันหนึ่งที่มันใช้ได้งานใช้งานได้จริงๆ แล้วผมว่ามันดีมาก แล้วก็ทุกวันนี้เขายังใช้กันอยู่เลยนะครับ ก็เป็นเสียงเปียโนที่มาจากการ์ดการ์ด เอส อาร์ เอ็กซ์ เราต้องซื้อการ์ดเพิ่มนะครับ การ์ดสมัยนู้น หมื่นกว่าบาท เดี๋ยวนี้มาขายมือสองแค่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้น เสียงมันก็ผมว่าดีเลยแหละ แล้วผมก็ใช้มาจนปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเสียงการ์ดเบอร์สองนะครับ การ์ดเปียโนมีแต่เปียโนอย่างเดียว เสียงอื่นไม่มีนะครับ การ์ดอันเป็นหมื่นมีแค่เสียงอันเนี้ยเสียงเดียว ซึ่งผมว่าก็คุ้มค่าอยู่นะ เพราะเสียงมันก็ค่อนข้างดี แล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบว่า อุ่นหนาแล้วก็ครอบคลุมทุกแนวนะครับ แล้วก็ไอเสียงเมื่อกี้นะครับ ก็ตอนนั้นพี่โตศักดิ์สิทธิ์ใช้ในอัลบั้ม บี ไฟว์ ยุคแรกๆ บางเพลงนะครับ อันนี้ผมไปถามเขามา ไม่เชื่อถามพี่โตได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นโน เราต่อมานะ เรามาฟังโหมดอื่นกันบ้าง อ่า มาฟังเสียง เปียโนไฟฟ้า เปียโนไฟฟ้ารุ่นนี้ก็ผมว่ายังใช้งานได้อยู่ทุกวันนี้แล้วบอกได้เลยว่าดีมากๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าเพลงใหม่มันใช้ได้หมดเลย อ่ะหรือว่าจะเป็นเพลงแบบเพลงใหม่ๆเขาก็ยังใช้ sound นี้พวกนี้อยู่นะ ก็ก็ยังเล่นได้อยู่ อ่า เพลงไหนดี อันนี้ก็ได้ เออ เสียง อ่า อี พี เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วไอ เสียงเนี้ยเราสามารถเดินเบสได้ด้วยนะ คือเวลาเราเล่นเสียงต่ำอะเสียงเหมือนเราเดินเบสเลยอะ เสียงเนี้ยถือว่า work เออ นะ อี พี เสียงที่ใช้บ่อยๆ อี พี นะ ก็จะมีตัวนี้ แล้วก็ พวกเสียง Piano Wurlitzer นะ ต่อมาเอาเป็นเสียง เสียง ดี เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ Piano ดี เอ็กซ์ นะครับ เหมาะสำหรับเพลงแบบเก่าๆ เพลงแบบโบราณโบราณหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นเสียงจากตัวเครื่องนะ ไม่ได้จากการ์ดนะ เสียงดีมาก นะครับ อะไรเนี่ย อ๋อ จะมีเสียงเป็นโนแบบ lo-fi แบบเป็นเพลงแบบ ยังไงอะ เพลงที่แบบคนที่ชอบฟังตอนที่แบบฝนมันตกแล้วก็จะเป็น sound อย่างนั้นอะ เสียงมันก็จะแบบดูล่องลอยหน่อยนึง อ่ามีเอฟเฟกต์ด้วยนะเสียงนี้นะจะมีเสียงเหมือนกับพวกแบบเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วย เสียงในตัวเครื่องมันของมันเลยนอกนั้นก็เสียง อี พี มีหลายเสียงมากเลยนะครับคือผมใช้ไม่หมดแต่ว่าใช้จริงๆไม่กี่อันนะครับ อันนี้เสียงเปียโนโหลด อ่ะ ข้ามจากเปียโนไปดูเสียงอื่นบ้างอย่างเช่นเสียงออร์แกนเสียงออร์แกนจริงๆตัวนี้ผมว่ามันก็ พอได้อยู่อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับแต่มันใช้สำหรับพวก เล่นเป็น background ของเพลงได้นะครับ อาจจะสู้ พวกยุคใหม่ๆไม่ได้นะครับ แล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์ Leslie ซึ่งมันไม่เหมือนเลย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับคือออร์แกนถามว่าใช้ได้ไหมโอเคยังใช้ได้อยู่แต่ว่าโซโล่อะไรแบบว่าจริงจังมันก็จะแบบว่าแพ้ชาวบ้านเขานะครับอย่างอันนี้เป็นโนอ่าออร์แกนอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็พอได้นะครับ ออร์แกน มันก็จะมีพวกออร์แกนแบบว่าออร์แกนแบบเพลงร็อกๆเขาใช้กัน โอ้โหลำโพงแตกวะเนี่ย แบบ Deep Purple จริงๆไม่ค่อย work นะเอาจริงไม่ไม่ค่อยใช้ได้ใช้ได้เรื่องเท่าไหร่ นะครับออร์แกนนี่ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่สำหรับผมนะ อ่ามาเสียง string เสียง string นี่ก็ผมว่า ค่อนข้างโอเคเลยนะครับมันมีความสมจริงอยู่เหมือนกันนะ เออนะครับนี่คือเสียงอ่า string ของมันนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เราแค่เป็น background นะครับยิ่งกว่านั้นอีกก็คือเราโซโล่ก็ได้นะครับเสียง string ค่อนข้างที่จะคมนะครับ อ่ะ นะครับ นอกนั้นก็มีพวกเสียงไวโอลิน เอาจริงเราไม่ค่อยใช้กันหรอกนะ ข้ามแล้วกัน น้อยมากเลยที่เราใช้พวกเสียงไวโอลิน นั่นก็จะอ่าเครื่องเป่า ผมว่าเครื่องเป่าอันเนี้ยนะครับค่อนข้างดีนะครับอ่าในขณะที่พวกเครื่องเป่าเสียงเครื่องเป่านะในคีย์บอร์ดสมัยใหม่มันอาจจะแบบว่า เน้นแหลมอะเน้นแบบว่าโจโจอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือค่อนข้างที่จะมีความสมจริงเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่า Red Controller นะครับ มันทำให้แบบว่าเสียงจากค่อยๆเบาไปดังอย่างเงี้ย อ่านะครับ คือได้หลายเพลงเหมือนกัน อ่าถือว่าเหมือนเสียงนี้ถือว่าเหมือนผมว่าให้ผ่านนะ แล้วนอกนั้นก็จะมีเสียงแบบพวก เสียงทรัมเป็ตอ่าทรัมเป็ตนะครับก็ อันนี้ถือว่าถือว่าเหมือนนะถือว่าเหมือนเพราะว่าคีย์บอร์ดสมัยนี้ทำเลียนแบบยากนะครับ อ่า อยากฟังเสียงอะไรอีกอะผมก็นึกไม่ออกนะ ข้ามไปเสียงพวกอ่า synthesizer นะครับ synthesizer ก็จะมีหลายแบบนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเสียง lead แบบว่าแบบ soft ๆนะครับก็ คือมีให้เลือกเยอะมากคือผมใช้ไม่หมดนะครับจริงๆในเพลงเนี่ยก็จะใช้แค่ สองสามเสียงเท่านั้นนะครับเวลาที่แบบว่าเรา intro เพลงอะไรทั้งหลายนะครับก็จะมีเสียง synth ที่แบบว่า สามารถที่จะสู้กับคีย์บอร์ดยุคนี้ได้อยู่นะ ผมว่าก็ดูดีนะครับใช้ได้อยู่ เยอะมากนะครับ เสียง synth อ่ายกตัวอย่างบางอันนะก็อย่างเช่นพวก อันนี้ละกัน กดเบากดดังคนละเสียงกัน อ่า นะ อ่า เสียงซินแล้ว ผมนึกก่อน มีเสียงอะไรอีก เอาเสียงคนที่คนใช้กันบ่อยๆอ่ะ ก็มีเท่าที่ผมบอกมาแหละ นอกนั้นก็เป็นเสียงแบบเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ เราไม่ได้ใช้หรอก เสียงบันโจ คือทุกเครื่องอ่ะ มันมีหมดแล้วล่ะ เสียงซีต้า เสียงแพด เสียง อ่า อ่า ยังไงอ่ะ เครื่องดนตรีแปลกๆ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้กัน อันนี้เป็นเสียงนี้ดีกว่า ซิน ซินบราส นะครับ น่ะ ก็ให้ความรู้สึก แปดสิบ เหมือนกันนะ อ่ะ ซินบราส ซินบราสนี่ถือว่าใช้ได้อยู่ โดยรวมแล้วเครื่องนี้นะครับ ใช้งานได้เลยแหละนะครับ ในสมัยนี้ นะครับ ราคามือสองมันก็แค่ ที่ถูกที่สุดนะ มันก็แค่ สี่พัน กว่าบาทที่ผมเห็นนะในเน็ต ซึ่งมือหนึ่งในตอนนั้นนะครับ สามหมื่น กว่าบาท นะครับ ตอนนี้มันก็เหลือราคาเท่านี้นะครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงยังใช้มันอยู่ในปัจจุบันนี้ นอกจากนั้นนะ เสียง ถ้าเกิดเราทำเพลงเนี่ยนะครับ เสียงพวกเสียงวินเทจก็มีเยอะเหมือนกันนะ เอาแค่ซาวกลองอะ ซาวกลองนี่วินเทจมากเลยนะ คือพร้อมที่สำหรับทำเพลงในยุค เก้าสิบ คือจริงๆเสียงกลองใหม่ๆก็มี นะครับ เสียงกลองใหม่ๆก็ให้แบบแบบ แบบเหมือนจริงเหมือนกับพวกกลองโรแลนด์ก็ อ่ะนะแต่ว่าที่ผมประทับใจนะ ก็คือซาวพวก ซาวกลองสมัยโบราณนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับการทำเพลงมากๆเลย ในการที่เราจะทำเพลงสมัยก่อน โบราณโคตรๆนะครับซาวกลองของมัน อันนี้คือผมก็ใช้ทำเพลงบ้างนะ ในการที่แบบว่า เพลงแบบว่าพวก เก่าๆพวกเนี้ย นะครับ โอเคก็ โดยรวมผมให้คะแนนเครื่องเนี้ยนะครับ แล้วแต่เสียงนะ ถ้าเกิดเป็นโนเนี่ยผมให้เก้าเต็มสิบแล้วกันนะครับ ส่วนที่มันแบบว่าอ่อนที่สุดก็คือพวกเสียงออร์แกน อันนี้คือแล้วแต่คนชอบนะ อันนี้คือความคิดของผมคนเดียวนะครับ แต่ออร์แกนนี่ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ นอกนั้นก็ มันยังใช้งานสมัยนี้ได้ แต่ถามว่าเราใช้งานสะดวกไหม เวลาเราเราเล่นเปียโนแล้วเราเปลี่ยนเสียงจะหมุนไม่ทัน นะครับ ก็คือสมมุติ เล่นเปียโนอยู่ เราต้องการหมุนไปเสียงเครื่องเป่าทันทีเนี่ย มันก็จะนานนิดหนึ่ง อันนี้คือข้อเสียของมันนะครับ ก็แต่จริงๆกับคีย์บอร์ดอะมันเซตได้แหละ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลา นะครับ โอเค นี่คือ Roland Sonic Cell นะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วก็เสียงอย่างที่เห็นผมว่าเฟี้ยวเลยแหละนะครับ ก็ซื้อมา นานละ จนมันพังไปแล้วเครื่องหนึ่ง จริงๆจะซื้อใหม่ก็ได้ แต่ว่า ผมว่าเอารุ่นเดิมดีกว่านะครับ ซื้อใหม่แล้วก็แทนที่จะเปลี่ยนรุ่นเอาของเดิมมันเพราะว่าค่อนข้างที่จะถูกใจนะมาถึงท้ายคลิปนะครับสำหรับใครที่ต้องการเสียงที่ผมแต่งเอาไว้นะครับ ทักมาได้นะครับ ทางอะไรเดี๋ยวคอมเมนต์ละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมอาจจะ ส่งเสียงไปให้เสียงที่ผมแต่งเอาไว้นะครับ แบ่งๆกันใช้ไปนะครับ โอเค ไปก่อนนะครับ รายการซื้อมาซ่อมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ